นี่นะครับวันนี้ ได้ไปซื้อของเล่นใหม่มานะครับ นี่คือ MacBook Air นะครับ แล้วก็ นะครับ ดูข้างในว่า มีอะไรมั่งนะครับ แกะก่อนเลย อืม อุ๊บซัน จะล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 ะ มือเดียวลำบากนะครับ อืม ตันตันตันเปิดออกมาแล้ว เป็นกล่องนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับอย่างกัน กล่องนะครับ อือฮึ